เอาละครับท่านผู้ชมครับเราไปดูกันที่ข่าวแรกเลยครับทางด้านสืบนครบาลได้มีการรวบนะครับอิฐบางแม่นางนะครับอดีตวิศวกรนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็น นักกีฬายิงปืนนะครับลักลอบขายกระสุนปืนผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับแล้วก็ส่งขายเนี่ยทั่วประเทศนะครับยอมรับครับว่าขายเป็นรายได้เสริมนั่นเองครับเอาไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับทางด้านสืบนครบาลได้ร่วมกับนักสืบของ ที โอ พี จี นะครับชุดปฏิบัติการที่ห้าครับได้มีการออกสืบและก็แกะรอยนะครับจนกระทั่งพบว่านายทัชชัยนะครับหรืออิฐบางแม่นางเนี่ยนะครับอดีตวิศวกรและก็นักกีฬายิงปืนมีพฤติกรรมในการลักลอบจำหน่ายกระสุนปืนขนาดต่างๆส่งนะครับจำหน่ายให้แก่ลูกค้าที่สั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับทั่วประเทศแล้วก็มีการเร่งนะครับสืบสวนเพื่อทำการจับกุมตัวนะครับจนกระทั่งเมื่อวานนี้ก็คือวันที่เจ็ดสิงหาคมเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้นำกำลังเนี่ยไปเฝ้าตามจุดต่างๆเพื่อทำการจับกุมนะครับอิฐบาง นะครับแม่นางเนี่ยนะครับได้ที่บริเวณนะครับหน้าร้านของร้านนะครับรับส่งพัสดุแห่งหนึ่งใน ในพื้นที่ตลาดบางใหญ่อำเภอนะครับบางรักพัฒนาไอ้ตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางใหญ่นะครับจังหวัดนนทบุรีก็พบนะครับว่าขณะที่นายอิฐเนี่ยกำลังขับรถนะพร้อมด้วยมีถุงผ้าขนาดใหญ่ครับภายในเนี่ยยังมีกล่องพัสดุนะครับซึ่งมีการลักลอบเนี่ยบรรจุนะครับกระสุนปืนขนาดต่างๆแล้วก็นำมาส่งให้แก่ลูกค้านะครับที่สั่งซื้อทางออนไลน์เจ้าหน้าที่พอเฝ้ารอนะครับจนกระทั่งนายอิฐเนี่ยนะครับได้มีการส่งพัสดุจนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วจากนั้นครับนายอิฐก็ได้เดินทางมาที่จะขึ้นรถนั่นเองเจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตนนะครับเพื่อทำการสอบถามและทำการตรวจค้นผู้ต้องหาก็ยอมรับครับว่านำเอาเครื่องกระสุนปืนชนิดต่างๆนะครับส่งให้กับลูกค้านะครับที่สั่งซื้อเจ้าหน้าที่จึงมีการควบคุมตัวนะครับและก็ไปเปิดกล่องนะครับเพื่อทำการตรวจค้นพัสดุที่จัดส่งนะครับแม่ผลจากการตรวจค้นท่านผู้ชมครับนี่ต้องบอกอย่างนี้เลยว่ายึดของกลางเนี่ยเป็นกระสุนปืน นะครับได้ทั้งหมดเนี่ยแปดร้อยแปดสิบห้านัดนะครับในชั้นจับกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยยังให้การภาคเศษโดยบอกอย่างนี้ครับว่าเดิมทีเนี่ยตนเองเนี่ยทำงานเป็นวิศวกรนะครับโยธาของบริษัทเอกชนรายใหญ่นะครับยักษ์ใหญ่เลยทีเดียวก็ว่าได้หลังจากนั้นก็ได้ลาออกมาแล้วก็มารับงานนะครับวิศวกรฟรีแลนซ์นะครับเพื่อที่จะแหมโดยความชื่นชอบนะครับการยิงปืนมาตั้งแต่อายุเนี่ยยี่สิบเอ็ดปีจนกระทั่งมีการฝึกฝนนะครับแล้วก็เข้าชิง ประเภทกีฬานะครับจนมีความชำนิชำนาญและก็รู้จักนะครับคนในวงการยิงปืนและก็แวดวงของผู้จำหน่ายกระสุนปืนนะครับตลอดจนนะครับอุปกรณ์บีบีกันนะครับตนเองจึงได้หันมานะครับนี่ต้องบอกว่าหันมาจำหน่ายกระสุนปืนขนาดต่างๆแล้วก็มีการมีขายอุปกรณ์นะครับของบีบีกันเป็นรายได้เสริมนะครับแหมไม่เคยคิดเลยว่าจะมาถูกจับกลุ่มนะครับจากการตรวจสอบนะครับประวัตินะครับของนายอิฐนะครับบางแม่นางเนี่ยพบว่าเคยกระทำความผิดในข้อมูลนะครับของข้อมูลหลักฐานเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็พบว่าอย่างนี้ครับว่าเคยถูกดำเนินคดีลักลอบจำหน่ายเครื่องกระสุนปืนเพื่อเป็นการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้ครับยังมีหมายค้นนะครับในการตรวจค้นเนี่ยก็เข้าทำการตรวจค้นนะครับในบริเวณบ้านพักนะครับก็ยังพบอาวุธปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดนะครับซึ่งมีใบอนุญาตเนี่ยเป็นของบุคคลอื่นซุกซ่อนอยู่ภายในบ้านนั่นเองนะครับทางด้านพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีครับได้กล่าวว่าอย่างนี้ครับว่าอาวุธปืนและก็เครื่องกระสุนปืนนั้นนะครับเป็นต้นตอนะครับของการก่อเหตุอาชญากรรมโดยจากทางสืบนครบาลนะครับมุ่งเน้นที่จะมีการปราบปรามแล้วก็จับกุมอย่างจริงจังเพื่อเป็นการลดปัญหาในสังคมและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจึงอยากจะขอฝากเตือนนะครับกับการซื้อการขายหรือการครอบครองพกพาอาวุธปืนเนี่ยจะต้องมีใบอนุญาตนะครับจากนายทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายหากซื้อหรือขายอาวุธปืนที่ไม่มีนะครับไม่ได้ขึ้นทะเบียนไว้เนี่ยนะครับทั้งผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยมีความผิดตามพรบอาวุธปืนนะครับผู้ขายเนี่ยมีโทษจำคุกนะครับตั้งแต่สองปีถึงยี่สิบปีและก็ปรับตั้งแต่ สี่พัน บาทถึง สี่หมื่น บาทนะครับเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับบางครั้งบางคราวที่พูดพูดกันมักจะพูดว่านะครับอาวุธปืนหาง่ายนะครับเครื่องกระสุนปืนทำไมมันหาง่ายเพราะเนี่ยครับเอาความชื่นชอบของตัวเองนะครับในการฝึกซ้อมจนกระทั่งยิงปืนชำนาญโดยเป็นแบบนักกีฬานะครับแล้วก็พอไปเข้าแวดวงแบบนี้นะครับรู้จักกว้างขวางนะครับไม่ว่าจะเป็นคนในแวดวงกีฬายิงปืนและก็ผู้ที่วางเขาเรียกว่าจำหน่ายเครื่องกระสุนปืนนะครับพอมีการอย่างนี้ก็ผันตัวเองนะครับนี่เป็นวิศวกรดีๆนะครับต้องบอกเลยว่าอาชีพนี้หลายคนก็ปรารถนาแต่แหมบอกว่ามหารายได้เสริมนะครับเออแหมแล้วก็แบบนี้ต้องขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสืบนครบาลแล้วก็นักสืบนะครับ ที โอ พี จี นะครับในการเข้าควบคุมครั้งนี้และท่านผู้ชมดูดีครับว่าเขาส่งทีเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะครับแปด ร้อยแปดสิบห้า นัดนะครับและส่งไปทั่วประเทศเลยแม่นี่ขอบคุณเลยจริงๆนะครับตามหมายจับอย่างนี้นะครับแม่แล้วก็เคยมีคดีด้วยเมื่อปีนะครับ นะก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแม่ไม่เข็ดไม่หลาบไม่จำกันเลยทีเดียวนะครับผลสุดท้ายไปไม่รอดนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนี่แหละครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์และเป็นนาทีนะครับในการเข้าจับกลุ่มนะครับในบริเวณตลาดบางใหญ่นะครับแถวแถวบ้านผมเองนะครับนี่ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจของสืบนครบาลในครั้งนี้ครับ